ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมอยู่กับผมช่อง Devil One Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Dead by Daylight ครับผมตามคำขอนะครับผมว่าถึงห้าไลค์แล้วผมจะมาเล่นอีกนะครับผม วันนี้ Dead by Daylight เปิดเซิร์ฟตัวเต็มแล้วนะผม ผมที่จริงผมผมไม่รู้ผมจะลงคลิปวันไหนครับผมผมดองคลิปไว้อย่างนั้นแหละครับผมเขาเปิดเซิร์ฟตัวจริงแล้วครับผมอย่าลืมมาโหลดเล่นกับผมได้ครับผมสามารถ add เพื่อนมาได้ตรงนี้เลยครับผมเขียนไว้ว่า Devil One นะครับผม D E V I L O N E นะครับผม Devil One นะครับผมแล้วก็ add ผมมานะผมจะรับ add แล้วผมสามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาโชว์สเต็ปจูขั้นเทพครับผม อืม ผมจะมาเล่นเฟิงหมิงนะครับผม นะครับ ผมจะมาเล่นเฟิงหมิงกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผม อาจจะใช้เวลาหาหาห้องนานไปหน่อยนะครับผมก็ขอโทษด้วย ผมขออนุญาตลดเสียงนะครับผม เสียงมันอาจจะดังเกินไปครับผม ก็นะครับผม ถ้าเสียงมันดังเกินไปตอนต้นคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ใช้เวลาหาห้องสักทีนะครับผม ผมเล่นเฟิงหมิงมาเลเวลหกนะครับผม ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ใครอยากเล่นกับผมก็ add มาได้นะผม Devil One นะครับ ถ้าถามว่าโหลดจากที่ไหนครับผม คอมเมนต์นะผมว่าโหลดจากที่ไหน อยากให้ทำคลิปสอนโหลด คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม แล้วก็กดไลค์ให้ถึงหกไลค์ครับผม ผมจะมาทำ อี พี สาม ถ้าอยากเล่นกับ ถ้าอยากเล่นกับตี้ผม ปาร์ตี้นรกผมนะครับผม add เพื่อนผมมานะผม แล้วก็บอกว่าผม แล้วบอกชื่อมาด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะรับ add นะครับผม หรือใครอยากให้ผมทำปาร์ตี้นรกของช่องทาง Hellfire Channel ซาตินเก้าเก้า Channel ก็ Time Channel แล้วก็ Devil One Channel มารวมตัวกันในการจุกผีสี่คนนะครับผม อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผม ให้ถึงสิบไลค์นะครับผม มาเราเหมือนว่าเราจะเจอแมตช์ที่เราควรเล่นแล้วก็ควรแพ้นะครับ คลิปนี้ผมตาย หรือไม่ตาย ผมก็จะเอาลงนะครับผม มาดูกันเลยนะครับผม ทำไมฆาตกรอาเปิร์มาโหดๆนะครับผม ผมว่าอาจจะเป็นโนวันนะ เฮ้ยไม่ใช่โนวันนะผม โมลิ ไม่รู้โมลิเหลือง โมลิเขียว โมลิแดงนะ นั่นมีเสียงอะไรมาเข้ารบกวนผมก็ขออภัยขอโทษผมขอกราบ ขอกราบทุกท่านนะผมที่ติดตามผมมาอยู่ทุกวันนี้นะผมขอบคุณมากครับ มาดูกันนะครับผม ก็ขอโทษทุกคนนะผมที่ผมห่างหายไปนานมากที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับผม ถ้าผมถ้าทุกคนอยากดูผมช่องทางหนึ่งครับผมอยู่ที่ Nimo ที วี ครับผม stream ที่ Nimo ที วี นะผมช่อง Devil One เขียนเข้าไปเลยครับก็จะเจอ stream ของผมเองนะ นะครับ ก็ก็ช่วงนี้ปลอดภัยกันด้วยนะครับผมช่วงโควิดโควิดนะฮะ เมื่อไหร่เกมจะเริ่มมอนี่ มาแล้วผมมาแล้ว เรามาเจอด่านที่ป่าหลบภัยครับผม มา ตอนนี้เจอเดอะไวท์ครับผมเป็นเพื่อนผมเองไม่ใช่เพื่อนครับเพื่อนในเกม ผมมาคนเดียว เพื่อนเราครับผมทำอะไรเอ่ยครับผม เสียงฆาตกรอยู่แถวนี้นะเมื่อกี้ เพื่อนเราย่อๆอยู่แถวนี้ครับผม เหมือนเจอฆาตกรหรือเปล่า อ๋อเพื่อนเรา โดดเต้นเลย อุ้ยอะไรอะไรขึ้นนะครับอืม ผมขอปั่นไฟก่อนนะ เมื่อกี้ทุกคนอย่าไปสนใจนะครับผมมันขึ้นเองนะผมผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้ดูอะไรเลยนะเออมันมีคนมาโหลดไว้ฮะผมไม่รู้ว่า น่าจะเสร็จเป็นเครื่องแรกแล้วนะ เพื่อนเราน่าสปรินมาแล้ว เกมนี้ฆาตกรผมยังไม่เห็นเลยนะ เห็นแต่เสียงหัวใจ แท็ปเปอร์นะ มี แท็บอย่างนี้ต้องเจอแท็ปเปอร์แน่นอน เอาแล้วเพื่อนเราโดนแท็บแล้วครับ ถ้าผมให้ผมวิเคราะห์นะมันน่าจะไปหาแท็บนะครับ โอ้โหชิบหายแล้วไง เกือบแล้ว นี่นะผมอยู่กับเพื่อนไม่งั้นผมตายอ่ะ คือเกมนี้ฆาตกรหายมาหานานเลยอ่ะ จังหวะนี้เพื่อนเราจุกอยู่นะ เราเห็นแท็ปเปอร์เขาพังไม้ไปแล้วนะ ผมปั่นเครื่องไปยาวๆครับจังหวะนี้ เอาว่าแล้วฆาตกรพังไม้รัวๆเลยว่ะ ภาพผมอาจจะดีเลยนิดนึงครับกระตุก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 นะครับภาพดีเลยนิดนึง โอเคเกือบเครื่องพังนะครับ เครื่องนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว โอเค เพื่อนเราโดนแล้วนะ หนึ่งคน คือจะเล่นถ้าจะเล่นแบบเอาแรงนะครับผมก็ตัวใครตัวมันนะถ้าจะเล่นแบบเอาแรง เสร็จอีกหนึ่งเครื่อง ผมทำพังนะจังหวะนี้ ฆาตกรพังไม้แล้ว โอเคมีคนไปช่วยเพื่อนแล้วนะ ไม่ใช่พังไม้ พังพังเครื่องหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมก็จะมาปั่นต่อครับ ในความหน้าด้านนะ เสร็จอีกหนึ่งครับ อุ้ยเหมือนเจอฆาตกรนะ เจ็บ ผมว่าเครื่องน่าจะอยู่ตรงกลางเลยนะฮะผมเห็นแล้ว ฆาตกรโอ้โห ผมขอฮิวเพื่อนก่อนนะครับ ดูดูจากทรงฆาตกรน่าจะไปไล่เพื่อนอีกคนนะ ฆาตกรอยู่แถวนี้นะนะ แต้มหมดไปผมก็สูงสุดแล้วนะจังหวะนี้ ฆาตกรอยู่ฝั่งโซนขวานะผมก็ปั่นไฟอยู่ ฆาตกรพังพังยับยับ มาลองแอบไว้ตู้นะว่าผมจะรอดหรือเปล่า เอาเพื่อนเราโดนไปแล้ว เราก็สายย่อกันไว้ครับ จะเอาเครื่องนี้ เราบอกรวมนั่นตรงโน้นเลย พูดถึงเกมนี้ผมยังไม่ได้โจเลยนะเนี่ยผมปั่นยับยับเลยอะ ตั้งชื่อว่าสายปั่นสายปั่นเกมมิ่งอะอ๋อ เอาแล้วฆาตกร เพื่อนเราจะเสี่ยงทำไมวะ โอ้โหเพื่อน ผมว่าเพื่อนเราตายนะ ถ้ายังไม่มีใครไปช่วยนะ ผมปั่นเสร็จผมไปช่วยทันไหมเนี่ย ผมคำนวณไม่ถูกเลย ผมจะเปิดประตูรอเพื่อนนะ เพื่อนเราโดนแล้ว ผมจะช่วยเพื่อน ฆาตกรอยู่นั้นนะ คือฆาตกรแม่งเฝ้าเลยอะ คือมันฆาตกรเฝ้ามากๆอะ ผมว่าผมเปิดตรงนั้น standby รอดีกว่าเพื่อนเวลาเพื่อน เพื่อมาทำให้ฆาตกรกระทืบไม้นะครับ ลงมาแล้วนะคนนั้นน่าจะใกล้น่าจะตายแล้วมั้ง เออนะ เกมนี้ก็ถือว่าชนะนะครับผมผม แยกตัวกันจริงๆแล้วขอโทษนะเพื่อน ไปแล้ว ย่อย่อ แล้วผมก็ออกไปที่เรียบร้อยนะ มาดูแต้มเราพวกเรากันนะครับว่าได้เท่าไหร่ หมื่นสี่ครับผม ผมปั่นไฟทั้งเกมเลยนะไม่ได้ไปช่วยเพื่อนอะไรเลย คะแนนรวมสองโอเคได้แรง ผมได้แรงมาอยู่โอเค ผมเวลอัพด้วยนะครับ เอาอัพรัวๆอัพรัวๆโอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมถ้าชอบก็กดแชร์ด้วยนะฮะ ถ้าถึงหกไลค์ครับผมจะทำคลิปต่อไปนะครับผม อี พี สองนะครับผม อย่าลืมมาด้วยครับผมอย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ